ถ้าคุณคิดว่ามะขามป้อมเป็นสมุนไพรเล็กๆ หรือแค่ผลไม้พื้นบ้าน นั่นแสดงว่าคุณคิดผิด เพราะมะขามป้อมเป็นสมุนไพรไทยที่มีคุณค่าและถูกบันทึกไว้ในตำรับยาบัญชี ยาหลักแห่งชาติไทย เพราะมะขามป้อมลูกเล็กหนึ่งผลจะมีปริมาณวิตามินซีสูงเทียบเท่ากับส้ม 1-2 ผลเลยทีเดียว ทุกครั้งที่คุณจะต้องเผชิญกับมลพิษหรือฝุ่น PM 2.5 และการสูดดมสารเคมีที่คุณไม่คาดคิด อย่างเช่นน้ำยาปรับผ้านุ่มหรือน้ำหอมต่างๆ คุณอาจไม่รู้ว่ามะขามป้อมมีพลังที่ช่วยปกป้องและฟื้นฟูปอดของคุณได้อย่างน่าทึ่ง วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับ 3 สรรพคุณเด็ดจากมะขามป้อม ที่ช่วยลดอาการหายใจติดขัดได้อย่างมีประสิทธิภาพ 1. เสริมเกราะภูมิคุ้มกันด้วยวิตามินซีเข้มข้น ในมะขามป้อมเป็นแหล่งวิตามินซีจากธรรมชาติที่สูงกว่าผลไม้ชนิดอื่นหลายเท่า ช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันทำให้ปอดแข็งแรง พร้อมรับมือกับเชื้อโรคและมลภาวะ 2. มะขามป้อมอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งจะช่วยลดความเสียหายจากอนุมูลอิสระที่ทำลายเซลล์ปอดได้ และมีคุณสมบัติช่วยลดการอักเสบในร่างกาย โดยเฉพาะปอด 3. ช่วยล้างสารพิษและฟื้นฟูปอด สารพฤกษเคมีในมะขามป้อมมีฤทธิ์ช่วยกระตุ้นการทำงานของระบบขับถ่าย และขับสารพิษออกจากร่างกาย ทำให้ปอดสะอาดและพร้อมทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ แต่ใครจะไปทานน้ำมะขามป้อมสดๆทุกวันไหว ตอนนี้คุณไม่ต้องฝืนตัวเองหรือเสียเวลาคั้นน้ำมะขามป้อมสดๆอีกต่อไป เพราะมีผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอย่างนวัตกรรม broccolize ที่รวบรวมคุณสมบัติทั้ง 3 อย่างเด็ดๆจากมะขามป้อมไว้ในแคปซูลเดียวแล้ว และการนำเทคโนโลยี DR Cap ในการปกป้องสารสำคัญ และเพิ่มการดูดซึมได้ถึง 2 เท่า การดูแลปอดของคุณไม่ใช่เรื่องยาก เมื่อมีตัวช่วยที่มีคุณภาพและสะดวกสบายอย่าง broccolize
สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ LINE @broccolize